ขอหน้าจอให้น้องได้นะพี่ๆใครส่งใจต้มแล้วใครส่งป๊อปปูล่าแล้วก็ ตอนนี้อยู่กับหลานชายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งหาไม่เจอเนี่ย
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ นี่แหละหนูก็ ช่วงหน่อยหนึ่งก็คือขึ้นเป็นภาพก็ได้อาจจะแบบเป็นภาพแล้วอาจจะตูมนิดๆอะตูมให้มันดูเหมือนแบบไม่ใช่ภาพนิ่งอะเข้าใจปะ
ถ้าใส่เป็นแนวเนี่ยเหรอถ้า
ใช่ใส่แนวนี้แหละ
เพราะถ้าซูมมันไม่ได้มัน
ใส่แนวตั้งก็ได้
แนวตั้งมันจะเก็บไม่เต็มไง
อืม ก็ใส่แนวนี้แหละ
แกนนี้ก็ได้แล้วก็แบบ
ใช่ใช่ใช่
ใส่พื้นหลัง
เก็บเลย กระเฉดหมูกรอบอือฮึ อือฮึ กินข้าวพี่
อาจหยิบน้ำได้
คุณเอ๋เขาบอก ถ้าแมนยูชนะแมตช์สี่แมตช์สี่แมตช์ติดผมจะวิ่ง10 กิโล
ไปเชียร์แมนยูเหรอ
โอ้ยเพจอาร์แฟนแมนยูเยอะ
ไม่ได้ดูมาเป็นเดือนแล้ว ตี 3ทุกวันเลย
อืม พี่ถุงต้องออกแล้วป๊อปปูล่ามา ไปป๊อปปูล่า กิบดิ อาเคยพาน้องมากินนะ อือหือ
อร่อยอ่ะ
อร่อย ต้มยำพุงไข่ โอ้โห กินข้าวกับพี่พี่
น้องกลับบ้านเหรอ
อืมอืม
อยู่จังหวัดอะไรนะ
นครนายกองครักษ์นะ เลยติดกับมตว
ไปทางนั้นปะ อะไรนะรังสิตอะ
ใช่รังสิต ยำปลาสลิด ต้มยำพุงไข่ พี่พี่ popular vote มา popular vote คูณ2จ้า หิวอ่ะ ต้องกลับขอโทษด้วยที่ทำให้หิวอันนี้ช่วยไม่ได้เพราะหนูก็หิวเหมือนกัน หนูกินตั้งแต่9 โมงอ่ะ
อร่อยนะ
อืม อร่อย
อืม
ก็บอกว่าอร่อย หลานบอกอร่อยนะอร่อย สั่งแกงส้มชมไว้ให้ย่ากินไหมล่ะพรุ่งนี้เช้าจะดุน
ได้
หรือจะเอาอะไรไปย่า
ชมไข่ก็ได้
อืม ร้านอยู่หน้าโมโนครับ ข้าวต้ม <laughs> พี่บอยบอกหิวเลย อร่อย ร้านหน้าร้านโมโน เลยโมโนมาซ้ายมือเลยชื่อร้านอะไรวะ เป็นร้านเพลิงนะแต่อร่อย อืม <laughs> ต้องกราบขอโทษด้วยทำให้หลายคนหิว อืม พี่ใครเข้ามาแล้วกดใจต้มติดตามกันได้นะครับ เดี๋ยวปักหมุดให้ ยำมัสลิดก็อร่อยนะ อร่อยเลยแหละ อุ้ยขอบคุณพี่หนุ่มครับ ยำปลาสลิดพี่ สั่งมา3อย่างพี่ๆกดใจต้มมาหน่อย 1,900 คน ใจต้มคนละดวงพี่ๆ ไปเก็บเหรียญ
พี่ครับ พี่ครับ สั่งกลับบ้านหน่อย เอาแกงส้มชะอม
ใส่กุ้งไหมหรือว่าใส่ปลาช่อนไหม
มี ใส่อะไรบ้าง
มีกุ้งมีปลาช่อน แล้วก็ไข่เฉยๆไข่หรือว่า
เอาไข่ดีกว่า
ชะอมไข่อย่างเดียวนะ
แกงต้มโจมไข่ไปให้แม่ อร่อย ได้ได้ปะได้ปะ ต้มยำห่อไหม ไม่หมดหรอ เยอะเหลือเนื้อเหลืออะไรอาจจะได้กินยำ บอกเขาห่อเลย เนี่ยปลาหนูไม่กินหรอ อร่อยพี่ กระดูกกระเดิกเนี่ยดูเนี่ย
กินได้หมด
น้ำยำคือดี ขอต้มยำให้หน่อยจ้ะ
ขอให้หน่อยครับ
มันเยอะ ไม่อร่อยจะหมดเหรอ สองคนจะให้กินแล้วไง
มาเป็นหม้อเลย
ต้มยำมาเป็นหม้อเลย กินได้ทั้งกระดูก เลิศ ถามหลานดีกว่าอร่อยหรือหิว
อร่อยนะ หิวด้วย กินแบบแพนเค้กนะคะ
ใจเย็นนะคะ ตรงนี้มันอาจจะใช้เสียงดังไม่ได้นะคะ หลานหล่อก็หล่อเหมือนอาแหละมันได้อา แต่มันหน้าไปทางพ่อทางแม่มันหน้าแย่ไปแล้วมันโชคดีมันได้อา พอมาทางอาปุ๊บดูดีเลย ใช่ป่ะจ๊อบ
โอ้
ถามหลานได้
มีไม้จิ้มฟันนะ
บางคนไปทำงานเนี้ยบางคนบอกเฮ้ยนี่ลูกชายเหรอโก้ทำไมหน้าตาเหมือนกันบอกเฮ้ยไม่ใช่หลาน บอกหนูยังไม่มีลูกหนูเขาว่างั้น หลานสูง180จริงๆแล้วมันเตี้ยกว่าหนูนะเมื่อก่อนหนูสูง186ไอ้จ๊อบสูง180หนูสูง186แต่ว่าพอ
เพราะอะไร
อากลัวความสูงไง ขามันสั่นมือมันเปียกๆมันแบบใจวิวๆมันเดินไม่ค่อยได้ก็เลยแบบเฮ้ยเอาแค่
ก็เลยลดเลย
153พอ ปิดปาก
ครับ
รถเยอะจังกลัวความสูง เขาทำอะไรกันวะ มาถึงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นไปอ่ะ อ๋อเฮียต้นมา
อันนี้คืออะไร
ยอดนิยมอันดับหนึ่งอันดับรายวัน ตอนแรกอาอยู่อันดับยี่เมื่อวันอาอยู่แบบ12 13แล้วดูแต่ละคนนี่พิมพ์พิพาย
เขาวัดจากอะไรยอดวิว ยอดไลค์
ของขวัญ
อ๋อ
อันนี้พวกนักพูดตรงนั้นเลยนักพูดเขาจะมีแฟนคลับมีคนส่งให้อย่างพี่เนสอย่างเงี้ย หัวใจต้ม20,000 กว่า 30,000 กว่าบางคน40,000 50,000 ที่พี่ส่งไอ้นี่ให้หนูสักคนละอันได้ไหมกดโหวตอ่ะหนูมันตรงไหนหนูก็ไม่ได้สนใจอะไร นี่เนี่ยลูกบอลเนี่ยใครส่งลูกบอลให้คนละอันเนี่ยที่ปักหมุด มองหลานเพื่อน ใจต้มก็ไม่ส่งคุณน้ำหอมอ่ะ หลานชายหนูชื่อชัยกฤษอ่ะนุ่นชื่อทัชกร ชัยกิจอ่อนละไม้ทัชกรอ่อนละไม้ มันตัวคนเดียวกัน เลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยตอนนี้ตีนมันใหญ่กว่าหน้าเราแล้วอะ
เวลนี้ทันไหม
ฮะ
เวลนี้ทันไหม
เลเวล5ไม่ทันไม่ทัน หลานหล่อ ชมหลานก็เหมือนชมหนูอะ เพราะหน้าเหมือนกัน ใครบอกไอ้จ๊อบหล่อก็เหมือนบอกหนูหล่ออะ หน้าตาเหมือนกันหมดอะ จมูกเงี้ย จมูกมันไม่ได้ทำศัลยกรรมนะมันโด่งก็คือโด่งก็ได้อาจมูกมันโด่งได้อา
แม่มีคนได้
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมต่าง
นี่ถ้าเติ
ถ้าเติมฝ่ายนี่คือคนเดียวเลย
มฝ่ายนี่เขา เรียกผิดเลยนะ
คิดตังค์จ้ะ
จ้ะ490จ้ะ
มาสแกน
โอเค
หนูสแกนก่อน จ๊อบหน้ามันเหมือนหนู หลายคนบอกจ๊อบหน้าเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่ก็บอกไม่เหมือนใครก็บอกเหมือนหนูอ่ะ How are you? I'm fine. Thank you. And you? How are you นี่แปลว่าอะไร
สบายดีไหม
สบายดี ถ้าเขาคุณโก้เห็นไหมล่ะเหมือนกันอ่ะเหมือนกัน พี่โก้เกิดเดือนไหนเกิดเดือนเดียวกันไอ้จ๊อบก็เดือนธันวา ขอไอ้จ๊อบผ่านมาแล้ว2 ธันวา ของหนู27เต็มหรือ28เต็ม
28เต็มเลย
28เต็มแล้ว
ใช่
ก็ไอ้จ๊อบ28เต็มแล้ว2 ธันวาที่ผ่านมา28เต็ม เกิดเดือนธันวา เหมือนกัน จริงๆพูดไปก็เหมือน เรื่องตลกอ่ะคนอะไรจะหน้าเหมือนกันได้ขนาดนี้ ทักผิดทักถูก ใช่ปะ ดูง่ายๆถ้าไอ้จ๊อบคือสูงถ้าหนูคือ ปีนี้แต่งเลยเปล่าจ๊อบ พี่หวานถาม
โอ้โห
ผมต้องตอบพี่หวานแล้วล่ะพี่หวานแอดมินอาถาม
อาจจะยังนะ
น้องกลับวันไหน พ่อลูกครับนะฮะ เหมือนพ่อลูกกันนั่นแหละไอ้จ๊อบกับหนูแบบบางทีบอกไม่ใช่หนูก็บอกอาหลาน บางคนแยกไม่ออก
อยู่กับพ่อคนบอกนี่อาใช่ไหมเนี่ยอะไร
เออ
ไม่ใช่นะ
น่ะนะ กับสวนเจน บางทีอยู่กับพ่อมันอ่ะคนถามนะอาเหรอไม่ใช่ หน้ามันไม่เหมือนใครเลยมันเหมือนอา เจนไลฟ์ไปยัง อีก4 นาทีหนูลงก่อนนะครึ่งชั่วโมง ไปทำงานมาเจนขอบคุณมากครับน้องรัก นี่แฟนหนูเขาไม่คิดจะฉลับเข้ามาดูอะไรแฟนเขาบ้างเลยเหรอ เห็นไหมจมูกยิ่งเหมือนเนี่ยพินิจยามองออก เขาบอกจมูกจ๊อบยิ่งเหมือนอา
เหมือนสุดเลยจมูกอะ
เออจมูกน่ะเหมือนสุดแล้ว แต่มันอาพับไงจ๊อบมันถ้ามันได้คิ้วอาไปอีกนิดนึงอ่ะมึงก็ไม่ได้คิ้วอา จมูกก็ได้จมูกหนูไปมันจมูกถึงโด่ง ถ้ามันได้
ผมด้วยอีกอย่างเสียดายไม่ได้
นะเสียดายถ้ามึงได้ผมอาไปแล้วก็มือ ชอบที่เล่นโกเทโยมโอ้ยนานแล้วนะ ได้จมูกไปก็จบแล้ว อีก2 นาที กำลังกลับสวนจ้ามาทำงานเพิ่งเลิก พี่บอลไทยไปถึงไหนแล้ว มีใครดูมั้ง ไทยกับมาเลย์
มันรอบไหนแล้ว
รับรอง อีกสายหนึ่งเวียดนามกับอะไรวะ อินโดหรือฟิลิปปินส์ นำ1 ลูก ว่าแล้วพี่แอบดูอยู่ สายบอล อะไรเนี่ยเมียนมาโอเคเมงกะลาบา อ๋อพี่แอมชอบฟุตบอลชาย มัน หัวปากหัวปามฉันรงรักแต่คุณ วันที่18หนูนัดพวกพี่ๆเขาบ่าย 3ใช่ไหม ขอใช้เวลาถ่ายสัก2 ชั่วโมงนะแบบว่าค่อยๆไล่ มันได้หลาย EP อ่ะเข้าใจปะตัดไปตัดเดี๋ยวหนูลองไปตัดอ่ะเพราะว่ามันมีเรื่องราวเยอะ อยากเก็บไว้เฉยเพราะ พี่โกอยู่จังหวัดอะไร นนทบุรีครับ ตอนนี้หนูมาทำงานที่นนทบุรีกำลังจะกลับนนทบุรีอะไรอ่ะ อ๋อกำลังมาทำงานบางบัวทองกำลังจะกลับปากเกร็ด พี่หนูเวียนหัวเหมือนกันรู้แล้วว่าทำไมใบมิ้น มันครึ่งชั่วโมงแล้วพี่ เดี๋ยวเจอกันที่สวน หนูรู้แล้วว่าทำไมใบมิ้นไม่มองคอมเมนต์มันเวียนหัว ตาลายเดี๋ยวเจอกันที่สวนจ้ะบ๊ายบาย